กลับมาพบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนก็กลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และหน้าที่การทำงานของอุปกรณ์นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนแล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ คุณครูจะสั่งใบงานให้นักเรียนทำพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณครูจะทบทวนก่อนว่าสำหรับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ มีอุปกรณ์หลักๆที่สำคัญด้วยกัน 4 อย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า รูปที่นักเรียนเห็นนะคะ มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อะไรบ้างนะคะ ค่ะ รูปที่ 1 นะคะจะเป็นจอภาพนะคะ อันนี้เอาไว้แสดงผลลัพธ์นะคะ เป็นภาพนะคะ ติดต่อกับผู้ใช้งานค่ะ ต่อไปสำหรับจอภาพนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะสำหรับจอภาพนะคะจะเป็นอุปกรณ์หลักนะคะ ค่ะรูปต่อไปนะคะจะเป็นรูปลำโพงนะคะ อันนี้แสดงผลออกมาเป็นเสียงนะคะ แล้วก็ลำโพงนะคะจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะคีย์บอร์ดนะคะ เป็นอุปกรณ์หลักนะคะสำหรับป้อนข้อมูลนะคะ เป็นอุปกรณ์หลักเหมือนกันค่ะ ค่ะรูปต่อไปนะคะ รูปที่ 4 นะคะจะเป็นเมาส์นะคะสำหรับที่มาของเมาส์นะคะ ที่เราเรียกเมาส์เมาส์ภาษาอังกฤษนะคะ ก็คืออะไรคะ หนู ก็คือว่าเมาส์นะคะจะเปรียบเทียบลักษณะนะคะ คล้ายๆกับหนูนั่นเองเขาถึงเรียกเมาส์นะสำหรับเมาส์นะคะจะทำหน้าที่ในการใช้ชี้นะคะ และเลือกการทำงานกับสิ่งต่างๆ ที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะ ค่ะต่อไปอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ เป็นอุปกรณ์สำคัญเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเคสหรือ CPU นะคะสำหรับเคสหรือ CPU นี้นะคะ จะบรรจุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไว้ภายในสำหรับการประมวลผลมากมาย ก็คือว่าข้างในตัวเคสนะคะ จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรเมมบอร์ด CPU อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ที่สำคัญของคอมพิวเตอร์นะคะ รูปที่นักเรียนเห็นนะคะ อุปกรณ์หลักเลยมี 4 อย่างด้วยกันก็คือ 1 จอภาพ 2 คีย์บอร์ด 3 เมาส์ แล้วก็ 4 เคสหรือ CPU นะคะ แล้วก็ลำโพงนะคะ จะเป็นแค่อุปกรณ์ต่อพ่วง อุปกรณ์ต่อพ่วงก็คือว่าถ้าเราไม่มีลำโพง คอมพิวเตอร์จะยังทำงานได้ไหม ได้ค่ะ แต่แค่จะไม่ได้ยินเสียงแค่นั้นนะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานชุดที่ 2 ใบงานที่ 1 นะคะ ให้นักเรียนหยิบใบงานตามตัวอย่างนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้นะคะเราจะมาทำใบนี้พร้อมๆกับคุณครูเมย์นะคะอันดับแรก นักเรียนหยิบใบงานขึ้นมาแล้ว นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าอะไรคุณครูจะได้เช็คถูกว่านักเรียนชื่ออะไร ถ้านักเรียนไม่เขียนชื่อมาคุณครูจะรู้ไหม ไม่รู้ ดังนั้นเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนักเรียนหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มทำส่วนที่ 1 กันเลยค่ะ นักเรียนคะอันนี้เป็นใบงานส่วนที่ 1 นะคะ นักเรียนเตรียมดินสอให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนตามคุณครูเลยนะ เพราะว่าเราได้ทบทวนกันไปแล้วรูปที่ 1 นักเรียนคือรูปอะไร เขียนตามเลยนะคะ อันนี้เป็นจอภาพนะคะ ต่อไปรูปที่ 2 CPU นะคะ ทันไหมคะ ค่ะ ต่อไปรูปที่ 3 นะคะ คีย์บอร์ดค่ะ และรูปสุดท้ายนะคะ เมาส์ค่ะ นักเรียนก็เขียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ อุปกรณ์ทั้ง 4 ชนิดค่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงหน้าที่นะคะ หน้าที่นักเรียนคะ เริ่มจากจอภาพนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเขียนตามคุณครูอีกนะคะจอภาพนะคะจะมีหน้าที่อะไร จอภาพมีหน้าที่แสดงผลข้อมูล ต่อไป CPU ล่ะ มีหน้าที่อะไร ประมวลผลข้อมูลนะคะ ต่อไปอย่างที่ 3 คีย์บอร์ดนะคะ คีย์บอร์ดเอาไว้ทำอะไร มีหน้าที่ในการป้อนข้อมูลนะคะ ต่อไปสุดท้ายแล้วเมาส์เมาส์มีหน้าที่ในการชี้ตำแหน่งนะคะ ค่ะ เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น ทั้งตอนที่ 1 และตอนที่ 2 นะคะ นักเรียนต้องทำใบงานให้ได้แบบนี้นะ เขียน หน้าที่ให้เรียบร้อย เขียนอุปกรณ์ให้เรียบร้อยค่ะ ทีนี้อย่าลืมนะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายรูปนะคะ ใบงานที่นักเรียนทำแล้วนะคะ ส่งมาในช่องแชทส่วนตัวของคุณครูเมย์นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ